พร้อมขนหัวลุกกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย กับสกู๊ปของเหล่าดาวดังที่เขาอยากเป็นผี
กุ๊กกุ๊กกู อายได้ยินแค่เนี้ยก็ขนหัวลุกแล้วค่ะ แม้วันนี้เป็นวัน Halloween Dao Krajay ก็เลยขออินกระแสกับเขาซะหน่อยอะแต่อยากจะรู้จริงๆ ว่าเหล่าซุปตาดังเขาอยากจะเป็นผีอะไรกันบ้างเนาะ เริ่มที่เหล่าขั้นเทพกันก่อนเลย
ก็ต้องเป็นผีดูดเลือดสิครับ รักไม่มีวันตายเล่นเป็นแดร็กคูล่าก็รู้สึกว่าติดใจ
มิกอยากเป็นแดร็กคูล่าเพราะมิกชอบคอครับ เป็นปมด้อยส่วนตัวเพราะก่อนหน้านี้ที่มิกอ้วนมาก มิกไม่เคยมีคอครับ
อยากเป็นผีตานีใช่ค่ะหนูว่าผีตานีน่ากลัวสุดแล้ว
อยากเป็นผีกองกอยครับเพราะว่าตอนเด็กๆผมชอบดูหนังจีนแล้วก็จะกระโดดกระโดดอะไรเงี้ยแล้วผมก็มีความรู้สึกว่าพวกแกไม่เหนื่อยเหรอทำไมแกไม่เหาะ
เอ๊ะ ว่าแต่ถ้าเป็นผีกองกอยแล้ว หนุ่มบี้จะไปหลอกใครกันล่ะคะ บอกหน่อยบอกหน่อย
มาหลอกทีม Dao Krajay ดีกว่า
ขอหลอกทุกคนที่เคยแกล้งหนูค่ะ
กัดเบ้นคนเดียวแล้วกันครับเพราะคงไม่โดนใครตบนะครับ
แม่แต่จะว่าไปโดนผีหลอกกับคนหลอกแบบไหนขนหัวลุกให้ใจเต้นมากกว่ากันคะเนี่ย
โหต้องคนดิครับ คนถ้าหลอกทีนี่ไม่จบเลยนะฮะ เรื่องยาวฮะ
กลัวคนหลอกครับผม คนหลอกที่น่ากลัวมากผีหลอกเรายังวิ่งหนีได้
คนหลอกมากกว่าว่าผีผมไม่กลัว แต่ถ้าคนมาหลอกเนี่ยโหไม่รู้จะอุทิศบุญให้ยังไงอุทิศบุญให้จะรับรู้ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยอ่า คนอย่างแกเลยแหละ